สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 9 นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่
เทศบาลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การทำชาใบหม่อนจากกลุ่มแม่บ้านที่นี่กันนะคะ จะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณแม่นวลสง่านาวงศ์นะคะ ซึ่งเป็นประธานชมรมกลุ่มแม่บ้านที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะสอบถามคุณแม่นะคะ เกี่ยวกับว่าขั้นตอนการผลิตผลิตภัณฑ์ชาใบหม่อนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ชาใบหม่อนนี่เป็นผลิตภัณฑ์จริงๆมันเป็นของโบราณพื้นบ้าน
อืมเป็นของโบราณ
มีมาตั้งนานแล้วตั้งหลายร้อยปีแล้วล่ะ
ค่ะ
ทีนี้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงกลางเนี่ยก็เลยมีความตั้งใจว่าทำยังไง สมุนไพรที่อยู่ในพื้นบ้านเราเนี่ยถึงจะหยิบยกแล้วก็นำมาแปรรูปให้มันเกิดรายได้
ค่ะ
ขึ้นในชุมชนของพวกเรา
อืม
ก็เลยพอดีมีทางนักวิชาการเกษตรนะคะคุณสุดาทองเดือน ก็เลยมาจัดฝึกอบรมในการเอาใบหม่อนเนี่ยมาทำเป็นชา ซึ่งทางนักวิชาการเกษตรเนี่ยเขาได้ไป ทำวิจัยมาแล้วนะคะว่าใบหม่อนเนี่ยจริงๆแล้วมีคุณภาพมีประโยชน์มากมายเยอะแยะที่ดื่มแล้วเนี่ยจะทำให้สุขภาพเรานี่ดีขึ้นและปรับสมดุลในร่างกายนะคะ ก็เลยเอาใบหม่อนมาทำเป็นชา ขั้นตอนวิธีทำก็คือ มันชามันจะมีสองอย่างนะคะ เราจะทำเป็นแบบชาผงชาผงก็คือแบบชาฝรั่งนะคะ แล้วก็เป็นแบบชาใบเขียว ชาใบเขียวนี้เราจะนับจาก ใบหม่อนใบที่3 4 5 6 7นะคะ มาทำเป็นชาเขียวใบหม่อน แล้วก็ส่วนใบแก่ 7 8 9 ลงมาเนี่ยข้างล่างเนี่ยเราก็จะมาทำเป็นชาผง ซึ่งวิธีการทำขั้นตอนการทำชาเขียวใบหม่อนเนี่ยก็คือนำใบหม่อนคัดแล้วนะคะ ก็มาล้างแล้วก็มาหั่น แล้วก็มา ลวกในน้ำร้อนหรือว่าเราจะมานึ่งก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ ใบของใบหม่อนเนี่ยมันจะมีสีสันแล้วก็ทำให้คงความเขียวไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะนำใบหม่อนเนี่ยที่หั่นแล้วลวกแล้วเนี่ยมาแช่ในน้ำเย็นเพื่อน็อกความเขียวน็อกสีของใบหม่อนนี้ไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำให้สะเด็ดน้ำเสร็จก็เอามาคั่วในกระทะนะคะ ซึ่งการคั่วการนวดเนี่ยจะใช้ระยะเวลา1กระทะนะคะ ก็ประมาณ50นาที นะคะต่อ1กระทะ หลังจากนั้น พอคั่วเสร็จนวดเสร็จก็เอาเข้าไปอบในตู้อบที่มีอุณหภูมิประมาณ80องศานะคะ
ค่ะ
ก็ พออบเสร็จก็มา ใส่ถุงบรรจุหีบห่อนะคะถามว่าทำไมถึงนวดในกระทะการนวดในกระทะก็คือการทำให้ใบหม่อนนั้นม้วนตัวนะคะม้วนตัวแล้วก็ สีสันของชาใบหม่อนเนี่ยมันจะดีแล้วก็ความหอมนี่มันจะคงไว้นะคะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะถามว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์นี้นะคะ
พูดไปแล้วหรือเปล่า อ๋อ ไม่คืออันนี้คือคนในชุมชนนี้ก็ ดื่มกัน
ดื่มกันค่ะทั่วไปตอนนี้ชาใบหม่อนเนี่ยรู้จักทั่วประเทศไทยแล้วก็ในญี่ปุ่นเขาก็ทำมาก่อนเราด้วยซ้ำค่ะ
ทั่ว อ๋อ อ๋อค่ะแล้วรายได้ที่เกิดขึ้นนี้เป็น
รายได้ที่เกิดขึ้นก็คือ สมาชิกเขาจะนำใบหม่อนเข้ามาขายในกลุ่ม
อ๋อคือ
ใบหม่อนสดกิโลหนึ่งก็5 บาทอันนั้นจะเกิดเป็นรายได้ของเขาถ้าหนูๆเนี่ยเดินไปตามหมู่บ้านนี้จะเห็น บางครอบครัวที่มีต้นหม่อนนั้นแสดงว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงกลางที่นี่
อ๋อถ้าอย่างนี้แล้วต้นทุนการผลิตนี่จะสูงหรือไม่อย่างไรครับ
นะคะ ถามว่าสูงไหมก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าชาใบหม่อนกิโลหนึ่งเนี่ยก็ประมาณใช้ใบหม่อนสดเนี่ย7 กิโล นะคะ7 กิโลถึงจะได้ชาใบหม่อนแห้ง1
อ๋อ
กิโลนะคะก็กิโลละ5 บาท แล้วก็สมาชิกที่เข้ามาทำในการบรรจุหีบห่อก็จะได้กล่องละ5 บาท
อ๋อ
นะคะเพราะว่าเราจะทำเป็น2 อย่าง1ชาเขียวใบหม่อน2ชาผงชาผงก็จะขั้นตอนการทำมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือนำใบหม่อนแก่เนี่ยมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นแล้วก็มาคั่วในกระทะ แล้วก็มาบดอีกครั้งหนึ่งก็อบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาบรรจุ ซองนะคะซองขาวซองขาวซองกระดาษกาสาเนี่ยแล้วก็ซองถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งเพื่อกันความชื้นแล้วก็จะมีอีกหลายๆบริษัทที่มารับเราไปเป็นกิโลขายเป็นกิโลก็มีนะคะขายปลีกขายส่งก็มีทุกรูปแบบนะคะค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้ว ผลตอบรับ จากผู้บริโภคเป็นยังไงครับเขาแบบชอบใช่ไหมครับ
แม่ ทำมาแล้ว19 ปีในการทำชาเขียวใบหม่อนนะคะก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศไทยว่าชาเขียวใบหม่อนเป็นชาที่มีคุณภาพนะคะและก็สิ่งสำคัญก็คือไม่มีคาเฟอีนในใบหม่อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างจากพวกชาจีนชาทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ชาพวกนั้นจะมีนิโคตินนะคะมีคาเฟอีนนะคะก็จะแปลกออกไปอันนี้เป็นชาสมุนไพรซึ่งทานแล้วมันจะช่วยทำให้ร่างกายเรานี้ดียิ่งขึ้นก็คือช่วยระบายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยระบายอ่อนจะมีแคลเซียมบำรุงกระดูกทำให้ดื่มแล้วทำให้นอนหลับสบายมีวิตามินซีนะคะแล้วก็มีพวกสารกาบาด้วยนะคะซึ่งทำให้บำรุงสมองได้ด้วยนะคะก็อีกประโยชน์หลายๆตัวที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนั้นซึ่งทางคณะวิชาการแล้วก็ทาง
ค่ะ
อาจารย์จากกรมหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรตินะคะก็ได้ทำวิจัยแม่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไปร่วมทำวิจัยกับงานนี้ด้วยกันค่ะ
ค่ะแล้วการทำผลิตภัณฑ์นี้นะคะคุณแม่ทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลัก
ถือว่าเป็นอาชีพหลักกันแล้วกัน
อ๋อ
อาชีพหลักเลยใช่ไหมคะ
นะคะเป็นอาชีพหลักค่ะค่ะใช่
ค่ะ
แล้วรายได้นี่คือเพียงพอต่อการ
ชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวัน
ก็ต้องพออยู่แล้วคือ
พอใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นที่นิยมกันมาก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า
เรื่องเงินเรื่องทองนะมีเท่าไหร่มันก็ใช้ไปนะคะแต่การที่เราจะได้มาแบบสบายใจแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำให้มันเกิดประโยชน์นะแล้วก็คือสิ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำคัญแล้วก็มันจะเป็นความสุข
ของ
ของเราทางใจด้วยนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่แม่ภูมิใจก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ
สถานที่นี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกๆให้กับ คนไทยทั่วประเทศได้เข้ามาศึกษาเพื่อค้นหาความรู้ที่เขาอยากมีอยากทำอยากเป็นอยากไปเนี่ย
ค่ะ
แม่ภูมิใจตรงนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ชาใบหม่อนนะคะคุณแม่คิดว่าจะแปรรูปใบหม่อนนี่เป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมคะ
สามารถแปลเป็นอย่างอื่นได้อีก
เป็นอย่างอื่นอีกไหมคะ
มันไปจะทำเป็นรูปลักษณ์ของขนมพวกขนมพวกนี้ก็ได้นะคะเป็นขนมเป็น
อ๋อเป็นขนมก็ได้ด้วย
ได้หลายอย่างนะทำได้หลายอย่างหลากหลายอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วพนักงานนะคะกลุ่มคนที่ผลิตชาใบหม่อนนี่เป็นคนในชุมชนหรือว่าครอบครัวของคุณแม่คะ
ค่ะ คนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงกลางเนี่ยจะมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านดงกลางนะคะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ ก็จะมาช่วยกัน
คนนั้นแหละเขาจะมาช่วยกันทำแต่ว่าแม่จะแบ่งงานออกไปนะคะคนที่ถนัด ในเรื่องการทำชาเนี่ยก็มาทำชาคนที่ถนัดเรื่องการปลูกนะคะก็นำวัตถุดิบเข้ามาขายให้กลุ่มเราจะทำงานในลักษณะแบบนี้นะคะจะไม่มารวมกันทั้งหมด
อ๋อเป็นระบบ
นะคะการทำงานเป็นระบบนะคะคนที่ถนัดก็มาทำคนที่ไม่ถนัดถนัดเรื่องการปลูกเรื่องการตลาดอะไรก็ไปตามลักษณะ
ค่ะใช่ ทำ
อ๋อแบ่งแยกเป็นหน้าที่ไปใช่ไหมคะ
แบบนั้น ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นการสะดวกต่อการ
สะดวก
ผลิตมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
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 แล้วชาใบบ่อนนี้คือปลูกได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ
ตอนนั้นทั้งปีค่ะทั้งปี
อ๋อ
ทั้งปีมันจะเก็บ3 เดือน3 เดือนก็เก็บ3 เดือน
ค่ะแล้วมีอะไรที่เป็นอุปสรรคในการดำเนินงานไหมคะ
อุปสรรคในการดำเนินงานนะคะการปลูกใช่ไหม
การปลูกชาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
การปลูกในช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องน้ำมากกว่าเราก็จะเปลืองน้ำนะคะแล้วก็จะมีพวก
ค่ะ
แมลงนะคะแมลงแต่ว่าเราก็ใช้พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกจะไม่ใช้พวกเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ปรับสภาพให้มันเข้ากับ สิ่งแวดล้อมของพวกเรานะคะ ค่ะ
นับว่าชาใบหม่อนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะปลอดสารพิษ
ต้องบริโภคของไทยไทยใช้ไทยทำเองนะคะเพื่อเป็นการ
ใช่ค่ะ
ภูมิใจในวัฒนธรรมใน
ของคนไทยนะคะ
สิ่งที่ ใช่ค่ะ
ค่ะและค่ะในและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณ คุณแม่นวลสง่ามากนะคะที่ว่า
จ้า
ค่ะ
เสียสละเวลามาให้ความรู้ของเรานะคะ
ในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ให้ A บวกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จากใบหม่อนที่เป็นแบบนี้นะคะ
เราก็จะแปรรูปมาเป็นแบบนี้ด้วยกลวิธีการอบใช่ไหมคะ
แบบนี้เองค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะนำไปแปรรูปเป็นชาหรือเป็นลูกประคบก็ต้องผ่านการอบ นี้มาก่อนค่ะอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้กลิ่นอายของชาใบหม่อน
ใช่ค่ะ
ทำให้เรา
หอมจริงๆเลยค่ะ
หอมมากๆทีเดียวเลยค่ะ
อืมรู้สึกสดชื่นเลยนะคะ
สดชื่นนะแบบ fresh
ใช่ค่ะ ถ้าเราได้ ชิมผลิตภัณฑ์ชาใบหม่อนนี้นะคะยิ่งจะทำให้
เรา
กระปรี้กระเปร่าเฟรช
ใช่กระเป๋ากระปรี้มากค่ะ
ใช่ค่ะ แถมผลิตภัณฑ์นี้ยังดีต่อสุขภาพด้วยปลอดสารพิษแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่และเป็นของคนไทยทำเองนะคะผลิตภัณฑ์นี้สร้างความภูมิใจให้กับหมู่บ้านดงกลางเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้มาเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่นี่นะคะ
มากๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ ห้องบรรจุนะคะ
ห้องบรรจุนะคะ
ตามมาค่ะว่าข้างในจะมีอะไร
ใช่ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้า
นี่ค่ะ เออสัมผัสได้นะพอดีล่ะหายาย
อ่า
ค่ะตอนนี้เรากำลัง อยู่ในขั้นตอนการบรรจุใช่ไหมคะ
บรรจุ
ค่ะ
อ่า
แล้วต่อไปจะยังไงต่อคะ
ต่อไปจะเอาไปซีล แล้วก็มา
อ๋อ
ใส่ซองใสจ้ะ
ค่ะ
ใส่ซองใสแล้วก็มาบรรจุกล่อง
บรรจุกล่อง
จ้ะ
ค่ะก็ติดใช่ไหมคะ
จ้ะ
วันหนึ่งนี่ทำได้กี่ซองคะประมาณ
ประมาณ
แต่ละมัดนี่500
อ๋อ
500 ซอง
ต่อวันอ๋อเยอะมากเลยนะ
จ้ะ
ถือเป็นจำนวนเยอะนะคะ
คะ แล้วคุณยายมีพักกี่ซองถึงพักทีหนึ่งหรือแล้วแต่เมื่อยก็ไปพักไปออกไปข้างนอก
จ้ะ
แล้วแต่เมียเมีย
แล้วแต่เมื่อยเนาะ
แล้วแต่เมีย
ขออนุญาตนะคะ
เมียเนี่ยมาได้ก็นอนเอฟอยู่นี่ล่ะ
อันนี้อย่างนี้เสร็จแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้า อย่างนี้ก็ไปทำอย่างนี้ก็ซีลแล้วนี่เขาซีลแล้วนั่นเครื่อง
อ๋อไหนคือ เครื่องอันนี้ทำยังไงคะอันนี้
อ๋ออันนี้คือซีลแล้ว
ซีล จ้านี่เครื่องซีลเขาซีลแบบนี้
อ๋อเป็นการปิดปากใช่ไหม
ปิดปากจ้า
ปิดปากพิธีกรหรือเปล่าคะไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะให้หนูปากหน่อย
ปิดปากแล้วก็ใส่ซองใส่แล้วก็ไปปิดอีกอย่างนี้บอกว่าเป็น
อ่า
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณป้า
อย่า